อาตมาแสดงบทบาททางการเมือง จนทุกวันนี้อาตมาก็ยังเป็นผู้ที่ยังไม่มีตัวตน ในการเมืองนี่เขาไม่ได้ถือว่าอาตมาไปมีบทบาทอะไรในทางการเมืองเลย ในทางการเมืองประชาธิปไตยไทยเนี่ย อาตมาว่าอาตมามีบทบาท นะ ในทางประชาธิปไตยไทยนี่อาตมาว่าอาตมามีบทบาท อาตมาได้เริ่มบทบาทตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นำพวกเราออก อาตมานำยังมีภาพนี้เลยนะในวิดีโอเดินนำกระบวนที่ถนนราชดำเนิน นะเดินเข้าไปจนกระทั่งไปถึงสนามหลวงแล้วก็พากราบ พระ ไปทางวัดพระแก้วกันแล้วก็สวดมนต์ ตั้งแต่บัดนั้นอาตมาก็ปักหลัก อาตมาตั้งใจปักหลักทำงานการเมืองโดยการเปิดตัวตามภูมิ ตามภูมิปัญญาของอาตมาที่จะสามารถ นำพาได้ แสดงความเห็นด้วย หาทางที่ให้คนมาแสดงความเห็น หาทางความเห็นร่วม นะทุกๆอย่างพยายามพากันทำตามที่อาตมามีความรู้ถึงเรื่องการเมืองว่าวิธีปฏิวัติ วิธีรัฐประหาร คือการทำอย่างไร อาตมาใช้ความรู้ความสามารถทำ โดยที่อาตมามีตัวตนของอาตมาเป็นตัวตนของอาตมา แต่คนไม่รู้ไม่เห็นว่าอาตมามีตัวตน พวกเราเท่านั้นที่รู้ว่าอาตมาคือพ่อท่าน ตอนนั้นยังไม่เรียกพ่อครูด้วยซ้ำ เรียกพ่อท่านเป็นหลัก ผู้ที่รู้จักอาตมาเป็นพ่อท่าน มีตั้งแต่คุณจำลองพลเอกปรีชาเป็นต้น แม้แต่ต่อมา สนธิลิ้มทองกุลก็รู้ว่าอ๋อพ่อท่าน อ๋อมีชัยวัฒน์ด้วย ชัยวัฒน์ก็ร่วมสำคัญเหมือนกันตอนนั้นนอกจากก็มีมีแซมดินมีใครตะใครอีกพวกเรานั่นแหละ อ่า อาตมาว่าอาตมาเป็นตัวสำคัญ เป็นตัวที่จะ มีอิทธิพลขอขออภัยขอใช้ความนี้ เป็นคนที่จะมีอภิอิทธิพลพอได้อยู่เป็นผู้นำความรู้ความเห็น เป็นผู้นำความรู้ความเห็น เพื่อที่จะนำพาการปฏิวัติหรือการรัฐประหารด้วยความสงบ อาตมาใช้บัญญัติใช้ภาษาใช้สื่อใช้บัวโบชัวใช้หนังสือเขียน ใช้เวทีใช้เสียเงินทองเช่าโทรทัศน์ เอาโทรทัศน์สามารถอุตสาห์ทำโทรทัศน์ได้ ตั้งแต่แรกยังไม่สามารถมีโทรทัศน์มีโทรทัศน์ของ นิวส์วัน แล้วก็มีของโทรทัศน์ทั่วไปเขาถ่ายทอดมีนิวส์วันเป็นตัวหลักตอนนั้นเราก็ไปอาศัยนิวนิวส์วันจนกระทั่งสามพยายามเช่า มาเป็นของเราทำการปฏิวัติเนี่ยถ่ายทอดอยู่กลาง มีเวทีของเรามีพวกช่างของเรามีอะไรของเราถ่ายทำมาตลอดมาตลอดเลยนั่นน่ะ จนกระทั่งไม่ไหวมาพบกับประชา ประชาก็ลดลงให้จนสุดท้ายเหลือสี่แสนห้า จนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวแล้วมีไลน์มีทาง พวกนี้ไม่ต้องโทรทัศน์ดาวเทียมไอ้แสนสี่แสนห้านะมันค่าดาวเทียมไม่เอาแล้วดาวเทียม จนกระทั่งเราสามารถทำสำเร็จปฏิวัติรัฐประหารเสร็จหมดแล้วจนกระทั่งมาทำ รายการของธรรมะเนี่ยนานถ่ายทอดถ่ายทอดถ่ายทอด จนสำเร็จอาศัยโทรทัศน์เป็นเครื่องมือสำคัญเหมือนกัน จนได้ถ่ายทอดทำปฏิวัติสำเร็จด้วยความสงบไม่ใช้อาวุธเอาความจริงกับความรู้มาเป็นบุญญาวุธหรือธรรมาวุธ ยืนยัน ทักษิณนอมินีทักษิณแพ้หมดเลยแพ้ความจริง แพ้ความรู้แพ้ความจริง ทุกวันนี้ก็ยังแพ้ความรู้แพ้ความจริงไม่ได้แพ้อะไรอื่นเลย ทักษิณนะยังแพ้ความรู้แพ้ความจริงแพ้สัจจะอันเนี้ย นี่คือประเทศไทยทำปฏิวัติโดยประชาชน ตัวตนของอาตมาตัวตนของโพธิรักษ์ไม่มี ประชาชนจนกระทั่งมี สุเทพ มารวมพลกันที่ อนุสาวรีย์
สามเสน
มารวมพลและก็ร่วมกับเรา นะ แต่รูปธรรมของ สุเทพมีรูป มีตัวตน แต่ของเรานั้นเป็นมวลทั่วไปแม้สุเทพก็มาผนึกกับเรา แม้ พันธมิตร ที่มีทั้งเวทีอยู่ในถนนราชดำเนินสุดท้ายเวทีของพันธมิตรก็เลิกไปมีแต่เวทีของชาวอโศก ทุกทีตอนหลังๆมามีแต่เวทีของชาวอโศกเท่านั้น ตอนแรกก็มีเวทีของพันธมิตร ตอนหลังมาไม่มีเวทีของพันธมิตรนอมินีทั้งหลาย สมัครมาสมชายมายิ่งลักษณ์แม้แต่ อภิสิทธิ์ เวทีของ อโศกทั้งนั้น เป็นการปฏิวัติรัฐประหารที่เป็นประชาธิปไตยโลกุตระด้วยความสงบความเรียบร้อยและความจริง ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากให้หมดนี่คือมอตโต้สำคัญ ที่ใช้อยู่ เสร็จแล้วเราก็ประสบผลสำเร็จ ชนะ ชนะเสร็จแล้วพลเอกปรีชาจะประกาศความชนะ อ้าว ปลัดกระทรวงมารายงานตัวยืนขึ้นอยู่บนหลังคารถหกล้อ ไม่มีมาสักคน ไม่มีมาสักคน ก็ทำฎีกาขึ้นไปทูลเกล้า เอาฎีกาไปยื่นที่วัง เจ้าพนักงานถือไปถือกลับมาอีกเอามาคืนเราอีกอ้าว เซ่อพอเราก็เซ่อเราก็ไม่มีตัวอย่างเพราะว่ามันเป็นไพโอเนีย ไม่มีตัวอย่างใครก็ไม่มีตัวอย่าง เงอะเงอะงะงะกันทั้งนั้น เราก็มานั่งปฏิวัติอีกจนกระทั่งสุดท้าย คุณจำลองก็ไม่ขึ้นไปรับช่วงว่าเราจะเป็นตัวแทนประชาชนพลเอกปรีชาประกาศขึ้นไปตัวตน ปลัดกระทรวงก็ไม่มาสักคนหนึ่ง คุณจำลองก็ไม่ยอมขึ้นไป ถ้าพลเอกปรีชาขึ้นคุณจำลองขึ้น ประเทศไทยยังมีสมมุติว่าต้องเป็นทหาร ได้ แต่คุณจำลองก็ไม่ขึ้นไม่ยอม เสนอตัวขึ้นไปเป็นตัวแทนประชาชน จนกระทั่งสุดท้ายก็ปฏิวัติแล้วปฏิวัติอีก จนกระทั่งชนะจนสุดท้ายแล้วก็ ลีลามันก็ เช่น นิวัฒน์ธรรมลงนั่นนะมันไม่มีแล้วในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของอะไรมันขาดไปหมดแล้วนะ ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีอะไรแล้วตอนนั้นนะ ยิ่งลักษณ์นั้นหนีไปในทางธรรมชาติแล้วให้พี่ทำรงรอหนูหน่อย เดี๋ยวหนูจะมา นิวัฒน์ธำรงนำก็เงงงงงะ สุดท้าย พลเอกประยุทธ์ก็ ในหัวหน้าคสช.โดยตำแหน่ง ก็เข้ามา จัดการสุดท้ายแทนสภาพเงงงงะ ทั้งทั้งที่นิวัฒน์ธำรงไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจทางกฎหมายไม่มีอะไรแล้วลอยหมดแล้วลอยหมดแล้ว แต่มันยังมี สภาวะสัญญาความจำ หรือสัญญาที่มันหมดอายุแล้วอ่ะ สัญญาที่หมดอายุแล้วเท่านั้นเอง ก็มาว่าถ้างั้น ผมก็ขอยึดอำนาจแล้วพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงวันนี้ ก็เป็นตัวแทนของประชาชน แต่พลเอกประยุทธ์จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจจะจำนนว่าเอ๊ะจะมาบอกว่าตัวเองไม่ใช่เป็นผู้ เผด็จการ ไม่ได้เป็นผู้ที่เข้ามายึดอำนาจหรอกเป็นผู้มารับช่วงต่อประชาชนพลเอกประยุทธ์ก็ไม่รู้จะรู้ความจริงตรงนี้แค่ไหน จะพูดอย่างนี้ซะบอกว่า ผมไม่ได้มาไปทำรัฐประหารประชาชนรัฐประหารเรียบร้อยหมดแล้ว เสร็จหมดแล้ว ตั้งหลายตัวแทน ตัวแทนนั่นคือนอมินีของทักษิณ ยิ่งลักษณ์เป็นคนสุดท้าย ตั้งแต่สมัครสมชาย ยิ่งลักษณ์ มีอภิสิทธิ์เสริมนิดหน่อยช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง ก็หมดไปแล้ว หมดอำนาจไปหมดแล้ว ความรู้เรื่องประชาธิปไตย หน้านี้บรรทัดนี้เนี่ย นักรัฐศาสตร์จะต้องศึกษาไปอีกนานพอสมควรที่จะรู้ว่า อะไรว่าสิ่งไม่มีตัวตนมาปฏิวัติได้ ประชาชนคือประชาชนประชาชนคือ มันก็ต้องมี หัวหน้าหรือผู้นำอยู่นั่นแหละในทีที่เป็น เขาเรียกในภาษาอีกอันหนึ่งว่าพวกนิรนามก็ดี กำแพงไร้สภาพก็ดีบุรุษนิรนามก็ดี มันเป็นอย่างนั้นอยู่นี่ซ้อนๆอยู่เนี่ยมันสิ่งที่มีมีพลังงานอันนั้น มีพลังงานอันนั้น แต่ไม่ ไม่มีคนรู้ได้ว่าพลังงานอันนั้นคืออะไรอยู่ไหนแล้วพลังงานนั้นก็ไม่ประกาศตนประกาศตัว ขออภัยนะอาตมาไม่ได้พูดเอาดีเข้าตัวนะ แต่อาตมาว่าอาตมา ขอพูดอจินไตยอีกนิดหนึ่ง อจินไตยอันนี้คือ ธรรมะโลกุตระของอาตมา ฟังให้ดีนะ อย่าเพิ่ง อ้วกแตกที่อาตมาพูดถึงตัวเองว่าแม่ยิ่งใหญ่ ธรรมะอันนี้คือของอาตมา กับธรรมะอันนี้ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ขออภัยที่ต้องต้องเปิดเผยความจริงอันนี้ เป็นอันเดียวกัน เป็นอจินไตยที่เป็นโพธิสัตว์สององค์ เรียกว่าธรรมิกราชสององค์ในยุคนี้ ขออภัยที่ต้องเปิดเผยพูดความจริงอันนี้อย่างเต็มเต็มคำเต็มเต็มตัว หลายคนฟังแล้วก็ไม่สงสัยและก็ยอมรับว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้นจริง แต่โพธิรักษ์นี่ยังรับไม่ได้ว่า ก็ไม่เป็นไรอาตมาก็ไม่ได้ติดใจอะไร ไม่ได้ติดใจอะไรอาตมาก็ไม่ได้มีปัญหาอาตมาก็ผมไม่ขอยัดเยียดไม่ขออ้อนวอนให้เชื่อว่าเป็นอาตมาไม่ไม่อาตมาก็พูดเท่าที่อาตมาพูดเท่านั้นเอง คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหาอะไร